ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของสถานีประกันสังคมกระทรวงแรงงานค่ะ
ครับก็เมื่อสักครู่ก็ได้ดูแล้วนะครับ กิจกรรมของสปสนะครับที่ลงไปในพื้นที่ของต่างจังหวัดอย่างเช่นเชียงใหม่
คิดถึงบ้านไหมคุณโดม
คิดถึงอยู่แล้วนะครับ
อืม
คุณบอกไม่คิดถึงเธอคนที่ดูอยู่ทางบ้านเขาจะเคืองเอานะครับ
<laughs>
ก็จริงๆมีประโยชน์นะครับในเรื่องของการสร้างความเข้าใจในเรื่องของมาตรา
ค่ะ
40 นะครับการประกันตนนะครับ คุณจะได้สิทธิ์อะไร คุณสามารถที่จะเข้ามาใช้สิทธิ์ได้ไหม
ค่ะ
นะครับแต่ว่ากลไกอีกอย่างหนึ่งนะครับในการที่จะทำให้มาตรา 40 เนี่ยนะครับลงไปในชุมชน ลงไปในพื้นที่ได้เต็มมากขึ้นนะครับก็คือจะต้องอาศัยความร่วมมือจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ใช่ค่ะ
นะครับซึ่งจะต้องเป็นกลไกในการที่จะนำทาง พาให้คนที่อยู่ในชุมชนเข้ามาสมัครตามมาตรา 40 เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณปรีชาเพาะภูลนะครับซึ่งเกาะติดกับเรื่องนี้นะครับ
ใช่แล้วก็ ใช่ค่ะหลังจากนั้น เราสองคนขอลาไปเลยนะคะเพราะว่ารายงานชิ้นนี้น่าสนใจแล้วก็มีรายละเอียดค่อนข้างมากค่ะกลับมาพบกับสถานีประกันสังคมได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับขอบคุณท่านดร.อารักษ์พรหมณีนะครับท่านรองเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมครับอีกจุดหนึ่งครับที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับนั่นก็คือเทศบาลตำบลแม่ปูคาครับซึ่งที่นี่เองนะครับเขาก็มี มาตรการนะครับในเรื่องของการให้ ผู้ประกันตนในเรื่องของมาตรา 40 เดี๋ยวผมจะเข้าไปพูดคุยกับท่านนายกสุพจน์นะครับท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลแม่ปูคาแห่งนี้ครับ สวัสดีครับท่านนายกครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับครับสวัสดีครับครับผมยินดีต้อนรับครับเทศบาลตำบลแม่ปูคาครับผม
ครับผม นี่มาจากสถานีประกันสังคมครับท่านนายก
ครับผม
ครับ
ครับ
นิดนึงครับที่นี่มีประชากรเยอะมากที่เราดูแล
ตอนนี้มี 8,000 กว่าคนครับ
8,000 กว่าคนเลย
ครับผม
เป็นยังไงบ้างครับในพื้นที่
ในพื้นที่ตอนนี้ก็ อย่างว่านะครับเรื่องประสบปัญหาเรื่องภัยแล้งอีกอันหนึ่งที่ให้ความสำคัญกับเรื่องการประกันสังคมมาตรา 40 ครับ ซึ่งทางเทศบาลตำบลแม่ปูคาของเราอยากจะ มอบของขวัญหรือว่า มอบความดูแลหมายความว่ามอบของขวัญแล้วก็ให้สิท
สิทธิประโยชน์
ธิประโยชน์ให้กับประชาชนในตำบลแม่ปูคา ในการเข้าหาประกันสังคมมาตรา 40 นะครับเพื่อเป็นหลักประกันสร้างความมั่นใจให้กับประชากรในพื้นที่
ครับ ตรงนี้ อ๋อ
ครับผม
ตรงนี้ทางเทศบาลเองครับทางท่านนายกเนี่ยมีการประชาสัมพันธ์ยังไงให้ลูกบ้านได้รู้ว่าเอ้ยการประกันมาตรา 40 มีความสำคัญมากน้อยแค่ไหนอะไรประมาณนี้ครับ
คือความโชคดีของตำบลแม่ปูคาตรงนี้คือ ทางคุณจินดานะครับซึ่งอยู่สำนักงานประกันสังคมได้มีประสานงานกันแล้วก็ตกลงว่าเราจะทำภาคีกับประกันสังคมว่าจะให้เทศบาลตำบลแม่ปูคาเป็นศูนย์กลาง ในการอำนวยความสะดวกให้ความช่วยเหลือประชาชน โดยเบื้องต้นจะมีการชำระ ทุกวันพุธ ในส่วนของการประกันสังคมแล้วก็รับสมัครแล้วก็ประสานงานในเรื่องการ อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในพื้นที่
ครับ
นะครับเพื่อลดค่าใช้จ่าย
ครับ
นะครับตรงนี้นะครับ อย่างน้อยๆก็อย่างน้อยๆประชาชนในตำบลแม่ปูคาจะได้มีหลักประกันสร้างความมั่นใจให้กับ ตัวเองในพื้นที่ครับ
อ๋อนี่ก็แสดงว่าทางเทศบาลตำบลแม่ปูคาเนี่ย ก็ประสานงานกับสำนักงานประกันสังคมมาตลอด
ครับผม
จนณวันนี้ก็ได้มารวมตัวกัน
ครับผม
เพื่อให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้รับสิทธิประโยชน์
ครับ
คือปกติเนี่ยคนที่ทำงาน จะมีประกันสังคมในเรื่องของการรักษาพยาบาลกันแต่นี่เป็นมาตรา
ครับ
40 สำหรับ เขาเรียกอาชีพอิสระ
ครับผมให้กับประชาชนทั่วไปอายุตั้งแต่
ครับ
15 ถึง 60 ปี
โอ้โห
ครับ
ท่านนายกคิดว่าเป็น
ให้มีสิทธิ์เข้าถึง
ยังไงครับตรงนี้ในเรื่องของมาตรา 40
ผมว่าเป็น โดยเฉพาะหน่วยงานโดยเทศบาลตำบลแม่ปูคาผมและทีมงานนะครับ ต้องการที่จะช่วยเหลือชาวบ้านนะครับ ให้ครอบคลุมแล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับทางประชาชนในพื้นที่ว่าเทศบาลเรานะครับให้ความช่วยเหลือแล้วก็อนุเคราะห์แล้วก็ให้ความสำคัญในเรื่องสวัสดิการของประชาชนในพื้นที่เป้าหมายคืออยากจะให้ครอบคลุม
ครับ
100% ในตำบลแม่ปูคา
100% เลย
ครับผมตอนนี้กำลังรณรงค์อยู่
เพราะว่าเห็นว่าสิทธิประโยชน์ที่ประชาชนจะได้รับนี่มีมากมายเลย
มากมายครับอย่างยกตัวอย่างอย่างเช่นเนี่ยผมไปประชาคมในพื้นที่
ครับ
ผมจะประชาสัมพันธ์แล้วก็มีรถเครื่องเสียงเนี่ยประชาสัมพันธ์ชาวบ้าน
โอ้
ให้เข้าถึงหลักประกันสังคมของมาตรา 40 ให้ทั่วถึงเพราะมันเป็นสิทธิประโยชน์ของตัวท่านเอง นะครับ
ครับท่าน
ครับ
นายกก็ยังมีการส่งเสริมให้กับประชาชนได้รับสิทธิประโยชน์ตรงนี้
ครับ
นะครับ ท่านนิดนึงฮะหลังจากที่มีการประชาสัมพันธ์ไปแล้วเนี่ยเคยมีประชาชนมาพูดคุยกับเรื่องนี้ไหมฮะเขาให้ความคิดเห็นยังไงบ้างฮะ
ตอนนี้ประชาชนเริ่มตระหนักและให้ความสำคัญในเรื่องของการประกันสังคมจากที่ไม่เคยพูดถึงเลย
ครับ
ตอนนี้เขาเริ่มเข้าใจแล้วว่า มันเป็นประโยชน์สำหรับตัวเขา นะครับสมมติว่า นอนโรงพยาบาลก็ได้ค่ารักษาพยาบาลนะครับ
ครับ
ถ้าเสียชีวิตก็มีค่าตอบแทนให้นะครับ แล้วรัฐบาลยังมีหลักประกันมั่นคงอื่นๆอีกมากมาย
ครับ
สำหรับประชาชน
หลังจากเกษียณอายุไปแล้วมีเงินตรงนี้สำรองอีกเหมือนข้าราชการเลยใช่ไหม
ครับ ใช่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 ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ครับผม นี่ก็คือสิทธิประโยชน์ดีๆที่
ครับ
เทศบาลตำบล แม่ปูคานะครับมอบให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ร่วมกับสำนักงานประกันสังคมในเขตจังหวัดเชียงใหม่นี้
แม่ปูคา ครับ ครับ ครับให้ความสำคัญเลย
ครับผม
ให้ความสำคัญต้นๆเลย
ครับ
ครับผม
ครับวันนี้ก็ขอบคุณท่านนายกสุพจน์มากขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับครับท่านผู้ชมครับอีกจุดหนึ่งนะครับที่ผมจะไปในจังหวัดเชียงใหม่นั่นก็คือตำบลดอยสะเก็ดครับซึ่งท่านรองอารักษ์ท่านรองเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมนะครับท่านรอเราอยู่ที่นั่นเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับท่านพร้อมๆกันครับ โอ้ท่านรองสวัสดีครับเป็นยังไงบ้าง
เป็นไงครับ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งเป็นไง
เมื่อสักครู่ท่านรอง
เมื่อสักครู่ผมอยู่ที่สันกำแพง แล้วก็เดินทางมาที่อำเภอดอยสะเก็ดที่เทศบาลตำบลแม่คือเนี่ยครับ
ครับ ครับก็ เสียงตอบรับจากที่นู่นเป็นไงครับ
ดีครับ เพราะว่าที่นั่นก็ท่านนายกเทศมนตรีตำบลสันกำแพงนะครับ ท่านก็ เอื้อเฟื้อให้ความกรุณา แล้วก็อำนวยความสะดวกต่างๆ แล้วก็ส่งเสริมกิจกรรมเกี่ยวกับงานประกันสังคมมาตรา10เป็นอย่างดีนะฮะแล้วก็จากนั้นมาคุณพิชาแล้วครับที่ไปอีกแห่งหนึ่ง
ครับ ของผม ที่แม่ปูคาเนี่ยก็ถือว่ามีกระแสตอบรับเป็นอย่างดีโดยเฉพาะท่านนายกเนี่ยท่านบอกว่าท่านจะทำให้ได้
ครับ ครับ
100% เลย
อ่า
ในเขตเฉพาะพื้นที่ของท่านแล้วท่านบอกว่า
น่าดีใจ
มาตรา 40 เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีๆที่สำนักงานประกันสังคมเนี่ยมอบให้กับพี่น้องประชาชนมอบให้กับคนรากหญ้า
ครับ ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราผ่านจากสันกำแพงมาที่อำเภอดอยสะเก็ดเนี่ยนะครับ
ครับ
และมาที่เทศบาลตำบลแม่คือ
ครับ
เดี๋ยวเราลงไปพบท่านนายกเทศมนตรีตำบลแม่คืออีกทีดีไหมครับ
ได้ครับ
ว่าท่านเนี่ยมีความเห็นอย่างไรและที่แม่คือเนี่ยท่านจะมีนโยบายอย่างไรเกี่ยวกับการสังคมมาตรา 40 นะฮะดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปพบท่านข้างบนนะครับ
ดีครับ ได้ครับครับ
ครับ
ครับท่านรองครับตอนนี้เราเข้ามาอยู่ที่ห้องของท่านนายก
ครับ ครับท่านนายกเทศมนตรีตำบลเทศบาลตำบลนะฮะ
เทศบาลตำบล
ตำบลแม่คืออำเภอดอยสะเก็ด ที่เราผ่านมานี่เป็นอำเภอสันกำแพง
ก็
ที่มาดอยสะเก็ดก็เป็นหนึ่งในอำเภอของจังหวัดเชียงใหม่อีกจังหวัดอีกอำเภอหนึ่งนะครับทานโทษนะท่านผู้ชมครับตื่นเต้นครับวันนี้ได้มาพบกับท่านนายกเทศมนตรีครับเทศบาลตำบล แม่คืออำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งมีความสำคัญ ต่อเรื่องของการสังคมเช่นเดียวกันครับเพราะว่าที่เทศบาลตำบลนี้จะมีผู้ลงตนมาตรา 10เนี่ยเยอะทีเดียวนะครับโดยความร่วมมือกับการส่งเสริมกิจกรรมงานสังคมเนี่ยจากท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลท่านนี้นะครับ เราลองไปพบท่านดีไหมครับครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
เป็นไงครับพื้นที่ มีประชากรประมาณกี่คน
ครับทั้งหมดของผมมี6หมู่บ้านประชากร 5,000 กว่า นะครับ 5,300 เกือบ 5,400 ครับ
ครับ
ก็เรามีชุมชนที่หนาแน่นก็คือหมู่ที่6มี1,000 กว่า
ครับ
ครัวเรือนก็เป็นหมู่บ้านจัดสรรเยอะ นะครับ
ครับประชาชนส่วนใหญ่ที่นี่ประกอบอาชีพ
ส่วนใหญ่แล้วของเรานี่กึ่งอุตสาหกรรมกึ่งเกษตร
อืม
ส่วนมากก็ทำพัดทำร่ม
ก็ทำร่ม
ส่งที่บ่อสร้างครับ
ครับ
แล้วก็ทำการเกษตรก็ทำนาทำเรื่องเพาะเห็ด
ครับ
ครับ
ใช้ความสนใจของท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเนี่ย ท่านสนใจเรื่องงานสังคมให้กับประชาชนใน พื้นที่ของท่านเนี่ย มีเหตุผลความเป็นมาอย่างไรครับ
คืออย่างนี้ครับอยากนำเรียนก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณทางประกันสังคม เมื่อก่อนเนี่ย คนจะ รู้จักน้อยหรือว่าไม่ให้ความสนใจเรื่องประกันสังคม
ครับ
เพราะตอนหลังเนี่ยเรารณรงค์แล้วผมโชคดีผมมีพัฒนาชุมชนผม
อืม
เป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวแทน
ครับ
ในเรื่องของแล้วก็เป็นวิทยากร สาเหตุที่ทำไมว่าตำบลแม่คือให้ความสนใจเนี่ย ด้วยความเข้าใจแล้วก็ให้ความสนใจทั้งหมด โดยเจ้าหน้าที่ที่มาประสานด้วยเราเปิดบูธเราทำการประชาสัมพันธ์บ่อยครั้งที่ตลาดแม่คือ
อืม
อีกประการหนึ่งเนี่ยคนก็เริ่มรู้ว่าเอ๊ะทำประกันสังคมแล้วได้อะไร
ครับ
นะครับ มาตรา 40 เนี่ยถามว่าจริงๆแล้วมันยังไม่ครอบคลุมมากแต่ว่าอย่างน้อยๆเนี่ย เจ็บไข้ได้ป่วยเขาก็ยังมีหลักประกันว่า ชดเชย
รายได้
ค่ารายได้แล้วก็เวลาเสียชีวิตก็ยังมีเงินที่จะมาช่วยทำศพ
เงิน ฌาปนกิจ
ฌาปนกิจ ตรงนี้ครับผมว่ามันอยู่ที่การประชาสัมพันธ์ของผมนี่มีเสียงตามสาย
ครับ อืม
ผมประกาศที่เทศบาลนี่ก็ได้ยินทั้ง6หมู่บ้าน
ครับ
อย่างเช่น วันมีการอบรมที่วัดดอยสะเก็ดวันนั้นนะครับ
อืม
ของผมนี่ได้โควต้า120ผมไปเต็มหมด
ครับผม
นะครับ วันพรุ่งนี้อีก ตอนนี้กำลังประสานกันว่า ได้โควต้ามา
ครับ
80เราจะจัดรถจัดอะไรบริการไงเพราะเรามีรถเทศบาลที่จะไป
ร่วมงาน
ร่วมงานไปส่ง ตรงนี้ ถามว่าวันนี้ ในสวัสดิการของชุมชนเนี่ยเช่นวันละบาทเรามีกองทุนวันละบาทอันนี้เจ็บไข้ได้ป่วยเราก็ช่วยเหลือเสียชีวิตเราก็ช่วยแต่ว่าถ้ามีประกันสังคมเข้ามาแมทมาร่วมด้วยเป็นการที่ดีมากผมว่าวันนี้
อา
เงินที่ เป็นสวัสดิการของประชาชนระดับรากหญ้าเนี่ยผมว่าประกันสังคมนี่ช่วยเหลือได้เยอะ
ครับ
อันนี้ จากใจเลยผมแล้วผมเนี่ยเมื่อก่อนผมอยู่บริษัทแล้วผม เป็นนักขายประกันผมถือว่าการให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนให้มีสวัสดิการให้มีประกันเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญครับ
อืม
หลายที่ไม่สนใจ ไอ้ถามว่าคนเรามันตายทุกคนเนี่ย
ครับ
ถามว่าอยากได้เงินตายไม่มีใครอยากได้แต่ถ้าตายแล้วมันมีคุณค่า มันมีเงิน
อืม
อันนี้เป็นสิ่งสำคัญของผมนี่วันละบาทตอนนี้เรามีกองทุนวันละบาทเรามีเงินเกือบล้านแล้วนะครับ
อืม
ที่ออมวันละบาท
คุณค่า ของบาทหนึ่งนี่นะ
ครับเงินบาทเดี๋ยวนี้เอาไปให้เด็กเด็กก็ไม่เอาเอาทิ้ง
อ่า แต่ถ้ามาหอมกัน
ครับวันละบาท
มารวมกัน
ตอนนี้เรามีเงินเกือบล้านละของกองทุน ดังนั้น
ครับ
ในตำบลผมตอนนี้ยอดผมไม่แน่ใจว่ามีกี่ร้อยนะ ของมาตรา40รวมถึง39อะไรพวกนี้ครับ
ครับ ครับท่านผู้ชมครับคุยมาตั้งนานเลย ท่านชื่อ
อ๋อท่านใน
อุดม
โด
นาอินคำท่านเป็นนายก
ครับ ครับผมนายกอุดมอิ่นคำครับ
<laughs> ครับ
ก็ต้องบอกก่อนว่าทางเทศบาลเองเนี่ยกับทางสำนักงานประกันสังคมที่เชียงใหม่เขาก็ต้องประสานกัน
ประสานครับดีมากเจ้าหน้าที่ครับ
ถูกไหมฮะในเรื่องตรงนี้ ในหลังจากที่มีการประกาศออกไปครับท่านนายก ผู้ประกันตนที่ประกันมาตรา40เสียงตอบรับเป็นยังไงครับ
ดีครับเพราะว่าอย่างที่ผมนำเรียนไปแล้วว่าหนึ่งอยู่ๆเขาป่วยนอนโรงพยาบาลถึงแม้ว่าเขาจะมี30 บาทรักษาทุกโรคแล้ว
ครับ
แต่ญาติพี่น้องที่ไปเยี่ยมเอาเข้าไปส่งไปบ้านเรานี่จะบอกว่าถึงมือหมอแล้วไม่ต้องห่วงมันเป็นไปไม่ได้
อืม
ค่ารถค่าอะไรเนี่ยวันละ200ผมว่ามันช่วยเขาได้เยอะนะครับ
ครับ
อย่าลืมว่าชาวบ้านเวลามันไม่มีเนี่ยอย่าว่าแต่ร้อยเลยบางที50 บาทก็ไม่มี
ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการทดแทนขาดรายได้หรือชดเชยรายได้ตอนเจ็บป่วยของมาตรา10เนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ก็เป็นการคล้ายๆว่าเสริมรายได้ในช่วงที่เขาทำงานไม่ได้
ครับ ครับผม
แม้ว่าจะช่วงระยะเวลาหนึ่งแต่ก็เชื่อว่าระยะเวลานั้นก็อาจจะกลับมาทำงานได้อีก
ครับ
นะฮะและประการสำคัญเนี่ยในของประกันสังคมเนี่ยก็จะมีเรื่องของบำเหน็จ
ครับครับ
นะฮะบำนาญที่จะเกิดขึ้นเนี่ย
ครับ
ในส่วนตรงนี้ท่าน คิดไหมครับว่าท่านมีแผนงานเกี่ยวกับ การสังคมมาตรา 40 เนี่ยเพื่อจะขยายหรือว่าเพิ่มจำนวนเนี่ยให้กับพูดง่ายๆลูกบ้านของท่านเนี่ย
ครับ
ได้สิทธิตรงนี้เนี่ย ท่านมีแนวความคิดตรงนี้ยังไงบ้างครับ
ผมวางแผนและคุยกันไว้ว่าเราจะให้ ในตำบลแม่คือนะให้มีผู้ประกันตนหรือการประกันไม่ว่าจะมาตรา40หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ
ให้ครบตามจำนวน
อืม
คือ18ถึง60เนี่ย บางส่วนทีนี้มันอย่างนี้ครับ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณทางเจ้าหน้าที่นะครับว่าเวลาเขามาในเปิดหน่วย คือจะมาบ่อย
ครับ
การมาบ่อยเนี่ยก็จะย้ำ มันมีหลายคนนะครับ